สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Google Form ในสมาร์ทโฟนระบบ Android กันนะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นการสร้างแบบทดสอบนะครับ โดยใช้สมาร์ทโฟนของเรา นะครับ แทน ในกรณีที่เราไม่มี คอมพิวเตอร์นะครับ แต่เราต้องการที่จะสร้างแบบทดสอบที่มีจำนวนไม่มากนะครับ อาจจะเป็นสัก10 ข้อ 20 ข้อแบบนี้นะครับ อันดับที่1นะครับ เราก็ไปดาวไปที่ Play Store นะครับ ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค้นหา ตัวแอปพลิเคชันก็คือ Form App นะครับ และเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เปิดแอปพลิเคชัน Form App ขึ้นมา ในขั้นตอนที่4เนี่ยนะครับ ในการเปิดใช้งานแอปพลิเคชันตัวนี้ครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะให้เราทำตามขั้นตอน 3 ขั้นตอนนี้ นะครับ ซึ่งการทำตาม 3 ขั้นตอนนี้จะทำเพียงครั้งแรกที่เปิดใช้งานแอปพลิเคชันเท่านั้น นะครับ ให้ไปที่ Create and Edit Form on the go นะครับ แล้วก็ไปที่ Analyze the result and using individual นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Export Form Response as นะครับ เลือก 3 ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเปิดตัวฟอร์มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็จะเป็น เลือก Form App for Google Form นะครับ ในขั้นตอนที่ 6 นะครับ ตัวระบบก็จะให้เราเลือกในกรณีที่เรามีบัญชี Google หลายบัญชีนะครับ แต่ถ้าเรามีบัญชีเดียว นะครับ ระบบก็จะให้เราทำงานได้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ในนี้นะครับมีบัญชีอีเมลหลายบัญชีก็จะให้เราเลือกสักตัวหนึ่งนะครับเสร็จนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าฟอร์มเปล่าๆอยู่นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยสร้าง แบบทดสอบนะครับ ให้เราไปที่ตัวเครื่องหมายบวกนะครับ ที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลำดับที่8นะให้เราเลือก create blank form ก็คือเราจะสร้างฟอร์มเปล่าขึ้นมาก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัว ฟอร์มก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ ในลำดับที่ 9 นะครับ ในช่อง Untitled Form นะครับ ให้พิมพ์ชื่อของแบบทดสอบที่เราต้องการสร้างขึ้นมา วิทย์คณิต ภาษาอังกฤษอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะพิมพ์เป็นวิชาภาษาไทยนะครับ ทีนี้ในลำดับที่ 10 นะครับ ในส่วนของ description นะครับ ก็จะเป็นช่องที่ให้เราพิมพ์อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เช่น พิมพ์ว่าให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง 1 ข้อ แบบนี้นะครับ แล้วก็ในลำดับที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นรูปเครื่องหมายบวกแบบนี้ให้เรากดเพิ่มเพื่อสร้างคำถามและคำตอบ หลังจากนั้นนะครับ ตัวแบบฟอร์มก็จะให้เราเลือกนะครับ เลือกลักษณะของแบบทดสอบที่เราจะสร้างขึ้นมา ว่าเราจะสร้างเป็นแบบ คำตอบสั้นคำตอบยาวแบบตัวเลือก แบบตรวจสอบรายการแบบซ่อนนะครับ หรือว่าแบบเป็น line scale นะครับ หรือว่าเป็น multiple choice grid อะไรเงี้ยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะเลือกเป็น multiple choice นะครับ ก็คือการแบบเป็นแบบตัวเลือกก่อนนะครับ ในลำดับที่ 12 พอเราเปิดขึ้นมานะครับ หน้าจอนี้ก็จะเป็น ส่วนของคำถามคำตอบทั้งหมดในข้อสอบ 1 ข้อ นะครับลำดับที่ 13 นะครับ question ในส่วนนี้ให้เราพิมพ์คำถาม ลงไปนะครับ ลำดับที่ 14 นะครับ ใน option ก็จะเป็นตัว choice หรือว่าตัวเลือกกขคง หรือว่า A B C D นะครับ หรือว่าตัวเลือกที่เราต้องการสร้างให้พิมพ์ choice หรือว่าตัวเลือกลงไปในส่วนของลำดับที่ 14 ในลำดับที่ 15 นะครับ add option จะเป็นส่วนที่เพิ่ม choice หรือเพิ่มตัวเลือกให้กับแบบทดสอบข้อนั้นๆ นะครับ ลำดับที่ 16 require นะครับ ก็จะเป็นการบังคับ ว่าให้ผู้ที่ตอบแบบทดสอบนี้จะต้องตอบ คำถามในข้อนี้จะข้ามไม่ได้ นะครับ ก็จะเลือกเป็น require นะครับ ส่วนรูปถังขยะนะครับ ในลำดับที่ 17 เนี่ย เราจะต้องการใช้หรือไม่ต้องการใช้ก็ได้ ก็คือถ้าเราไม่ต้องการคำถามข้อนี้เราก็กดลบทิ้งได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างคำถามคำตอบ 1 ข้อ นะครับ เราก็จะทำตามขั้นตอนที่ 13 ถึง 17 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะครบจำนวนของแบบทดสอบที่เราต้องการ นะครับ หลังจากที่เราสร้างคำถามจนครบจำนวนที่เราต้องการแล้วนะครับ ในลำดับที่ 18 นะครับ ให้เราไปที่ปุ่มการตั้งค่าที่มุมขวาบนนะครับ ให้เลือก Form Setting ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะให้เราเลือก การตั้งค่าให้กับแบบทดสอบ ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ว่าเราจะ เป็นแบบ collect email address ก็คือเป็นการรวมที่อยู่อีเมล ก็คือจะบังคับให้ผู้ที่ ตอบ แบบทดสอบเนี่ยจะต้องกรอกอีเมลทุกครั้งที่เข้ามาทำแบบทดสอบ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ limit to one response ก็คือจำกัดให้ตอบกลับได้เพียงครั้งเดียว หรือว่า allow response to edit response after นะครับ ก็คือเป็นการแก้ไข การตอบได้หลังจากส่งมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ แต่ในที่นี้เราจะให้เลือกเป็นแบบ จำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้ง คือ limit to one response ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราสร้างแบบทดสอบเสร็จแล้วระบบจะให้เราส่งแบบทดสอบโดยการแชร์ไปยังช่องทางต่างๆแต่เราจะยังไม่ส่งแบบทดสอบในขั้นตอนนี้นะครับให้เราปฏิบัติตามขั้นตอนนี้ก่อนนะครับลำดับที่ 21 นะครับให้เรา กดที่เครื่องหมายลูกศรที่เป็นย้อนกลับไปนะครับทางปุ่มซ้ายบน นะครับของฟอร์มนะครับเสร็จแล้วในลำดับที่ 22 ให้เราเลือกแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งในตัวอย่างนะครับก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะครับ ลำดับที่ 23 นะครับก็จะเป็นการ edit form นะครับเป็นการ แก้ไขนะครับตัวแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมาก่อน นะครับในลำดับที่ 24 นะครับให้เราเลือกสัญลักษณ์ form save มุมบนด้านขวานะครับตามลูกศรเนี่ยก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับในลำดับที่ 25 นะครับให้เราเลือกเมนูรูปจุด 3 จุดบนมุมขวาบนก่อนนะครับในแบบฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมานะครับเสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่ตั้งค่าครับในลำดับที่ 26 หลังจากนั้นนะครับในลำดับที่ 27 เนี่ยนะครับในเมนูเนี้ย จะให้เราเลือกรูปแบบว่าเราจะเลือกรูปแบบเป็นการนำเสนอรูปแบบทั่วไปหรือแบบทดสอบนะครับแต่ในที่นี้เราจะให้เลือกเป็นแบบทดสอบครับ แล้วเราก็จะให้ผู้ ตอบแบบทดสอบเนี้ย จำกัดให้ตอบกลับได้เพียง1ครั้งนะครับ และไม่อนุญาตให้แก้ไขหลังจากส่งได้นะครับแต่เราจะให้เลือกว่าให้ดูแผนภูมิสรุปและข้อความตอบกลับได้ นะครับในลำดับที่ 28 ครับจะเป็นตัวอย่างของตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์มนะครับว่าเรา ต้องการที่จะให้ผู้ที่ตอบแบบทดสอบสามารถทราบคะแนนทันทีหลังส่งคำตอบไหม นะครับเราจะให้เขาดูคำตอบที่ตอบผิดคำตอบที่ตอบถูกหรือค่าคะแนนได้ไหมนะครับในที่นี้ก็ให้เลือกตามตัวอย่างเลยครับว่า ประกาศคะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบแล้วก็ สามารถดูคำตอบที่ถูกได้ดูค่าคะแนนได้นะครับตามลำดับที่ 28 ครับหลังจากนั้นลำดับที่ 29 ให้กดที่บันทึกครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตั้งค่า ตัวเฉลยให้กับข้อสอบแต่ละข้อนะครับ โดยทำตามขั้นตอนในลำดับที่ 30 นะครับให้ไปที่เมนูที่หมายเลขสีฟ้าและมีเครื่องหมายถูกนะครับตรงปุ่มทางด้านซ้ายล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวข้อสอบก็จะขึ้นมาตามหน้าตาแบบนี้นะครับ ในลำดับที่ 31 นะครับให้เราใส่ คะแนนก่อนนะครับของข้อสอบข้อนี้เราจะให้กี่คะแนน1คะแนน2คะแนนก็ตามความต้องการของผู้ที่สร้างแบบทดสอบนะครับแต่ในที่นี้จะใส่เป็น1คะแนนนะครับ เสร็จแล้วในลำดับที่ 32 ครับเราก็จะมาเลือกว่า ตัว choice หรือตัวเลือกที่ถูกต้องคือข้อไหนนะครับ ก็เอาตามที่เราเป็นผู้สร้างเราจะเฉลยข้อไหนเราก็ เลือก ข้อเฉลยที่ถูกที่สุดข้อหนึ่งนะครับในลำดับที่ 32 นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 33 ให้เลือกแก้ไขคำถามเพื่อเป็นการบันทึก นะครับ บันทึก ข้อสอบที่เราแก้ไขแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการ ใส่เฉลยให้กับข้อสอบ 1 ข้อ นะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนที่ 30 ถึง 33 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนครบ จำนวนแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นวิธีการส่งแบบสอบถามให้กับนักศึกษานะครับ เราก็จะไปที่ Form App for Google Form เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลำดับที่2นะครับ เราก็จะเลือกแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งในที่นี้ก็คือวิชาภาษาไทย เสร็จแล้วนะครับลำดับที่ 3 ก็ไปที่แชร์ ก็คือเราจะเลือกรูปแบบว่าเราจะส่งแบบไหน ในลำดับที่ 4 ก็คือเราจะแชร์โดยอีเมลนะครับ เราจะแชร์ไปโดย Facebook หรือ Twitter SMS หรือแชร์โดยวิธีการอื่นๆนะครับ หรือเราจะ Copy Link นะครับ เพื่อเอาไปทำเป็น QR code ให้ผู้เรียนสแกนก็ได้ นะครับ เลือกรูปแบบเสร็จนะครับ ก็ส่งแบบสอบถามนั้นกลับไปให้กับผู้เรียนนะครับ ในส่วนของวิธีการตรวจกระดาษคำตอบที่ผู้เรียนตอบกลับมาหาเรา นะครับ ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชัน Form App เหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นให้เลือก Form App for Google Form นะครับ ลำดับต่อไปลำดับที่ 2 ก็คือเลือกแบบทดสอบที่เราต้องการ นะครับ ในที่นี้ก็คือวิชาภาษาไทย เสร็จแล้ว ให้ไปที่ View Response นะครับ ในตัวอย่างในตรงนี้จะขึ้นเป็น0อยู่ ก็แสดงว่ายังไม่มีคนตอบแบบทดสอบนี้กลับมา แต่ถ้ามีคนตอบกลับมาแล้วก็จะขึ้นตามจำนวนที่มีคนตอบกลับมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ View Response นะครับ เสร็จแล้วตัวระบบนะครับก็จะแสดงผลคะแนน ที่นักศึกษาหรือผู้เรียนของเราตอบกลับมานะครับ ในตัวฟอร์มแอปเนี้ย นะครับ ตามตัวอย่างแบบนี้เลย นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการสร้าง แบบทดสอบนะครับ โดยใช้ Form App นะครับ หรือ Google Form จากโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไว้เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ